โอ้ เผ็ด ถึงใจขนาดเลยครับพี่น้อง <coughs> ถึงใจจริงๆ แต่นี่ <coughs> มาครับ มากินข้าวนำกันครับ ข้าวเช้านี่ ซกเล็ก เหมือนเคยล่ะครับ ซกเล็กตับหวานครับ งัวน้อย หอมๆ ครับ จานบักใหญ่ครับ พี่หอมผักแก้มนะครับ แตงถั่ว ผักบักเขือเพียบครับ ยาเจริญอาหารครับ ยาเจริญอาหาร ใสๆ ติ่งลิงนี่ครับ ใสๆ ติ่งลิง มึงจิกสิ่งเบิ่งกูวันตอนนี้ เจริญอาหารครับ อันนี้ดีครับ ดี ดี ดีงัวแท้ ซื้อมาเป็นพกเลยครับ มาดองไว้ เพราะว่าผมชอบกินครับ ชอบกินไอ้พวกซกเล็ก พวกหมู่นี่ เฮ็ดแจ่วขมครับ แจ่วขมแจ่วดีครับเนี่ย เพียวว่านอน ออกเข้ามา ผักแก้มครับ ผู้เดียวครับ ผู้เดียว คือเก่าหั่นละ ผู้เดียวครับ ผู้เดียวคือเก่าครับ ไปไสก็ผู้เดียวครับ ไปหาอยู่หากินหาปูหาปลาก็ผู้เดียว มันบ่ชอบไปผู้เดียวเท่าใดดอกครับ คือว่าบ่มีผู้ใดอยากไปนำผม ผมก็เลยเดินสายเดี่ยว ไปหางมหงมหอย หาจกปูจกปลา ไปผู้เดียวครับ ตายก็ตายคนเดียวละ <laughs> ตายก็ตายคนเดียว มาครับมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ โอ้ ฮ้อนเด้บัดทีนี้ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ตุ้ยคำใหญ่ๆ ดูครับ มันเป็นไงตุ้ยคำใหญ่ๆ นี่ ไอ้ซกเล็กตับหวานนี่ เอามาคำใหญ่ๆ ล่ะครับ จานหนึ่งจักสิเบิดบ่เบิด พุ้นน่ะ นะครับ มา คำใหญ่จัด หมู่บ้านมารวยครับ จั่งค่อยเด้อ หมู่บ้านมารวย มาแล้วรวยครับ ใครมาแล้วก็รวย ชื่อของหมู่บ้านครับ ชื่อของหมู่บ้านครับ หมู่บ้านมารวย ใครมาแล้วก็รวย แต่ผมจนครับ คนอื่นเขารวย แต่ผมจน <laughs> จนเพราะอะไรดิ ผมกินหลายครับ ผมเป็นคนกินหลาย กินทุกอย่าง ทำงานมื้อหนึ่ง 500 กิน 600 จั่งซี้นะครับ ผมลักษณะแบบนั้น คือผมบำรุงอะครับ บำรุงให้เจ้าของมีเหื่อมีแฮง อยากกินหยังก็กิน กินอาหารครบห้าหมู่ ผมหกหมู่นะครับ หมู่ที่หก หกหมู่ครับ ผมกินก็เพื่อผมสิได้แข็งแรงครับ ผมแข็งแรง แข็งแรง ตอนนี้ <coughs> แข็งแรงดีครับ สุขภาพเปี้ยะ ช่วงนี้ครับ จ้ำแจ่วดีก่อน เพราะว่าผมบริหารทุกส่วนภายในร่างกายครับ เวลาว่างๆ ผมสิร้องเพลง คือบริหารภายใน บริหารปอดครับ บริหารปอด บริหารสมอง อีกอย่างหนึ่งครับ บริหารสมอง บ่ต้องซีเรียส บ่ต้องคิดมาก บริหารสมอง แต่ว่าผลดีที่สุดก็คือบริหารปอด ให้เฮาเว้า ให้เฮาเว้าแบบโฆษณาขายนั่นขายนี่ คุยเก่งๆ เว้าเก่งๆ แล้วก็ หรือร้องเพลงนะครับ มันสิบริหารปอดไปในตัวเลย คือปอดมันสิได้ขยาย ขยาย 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 บ่แม่นเบิดมื้อบ่เว้านำผู้ใด บ่คุยนำผู้ใดนั่น คือบ่มีการบริหารปอด เฮ็ดการเฮ็ดงานก็เมื่อยเร็วครับ ผมสิบอกให้นะ สูตรของผม ผมคุมื้อนี้ เอ้ย เฮ็ดงานเบิดคืน เฮ็ดงานปานควาย บ่เมื่อยครับ คือผม ปอดผมเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่ดีของมัน ผมบริหารตลอด คือการร้องเพลง ผมร้องเพลงตลอด ทำงานก็ร้อง เข้าห้องน้ำ อยู่ในซ่วมในส้วม เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ร้องเพลงอย่างเดียวครับผม ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง เพราะว่าผมบริหารภายใน บริหารปอด อ่ะ แค่นี้แหละครับ จบข่าวครับ เว้าไปหลายก็เพิ่นสิเปิดสินาย มาครับ ถ่ายอยู่เด้อ